ลาบไก่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ แซ่บๆ แล้วก็ทำกันง่ายๆเลยนะครับ ครบรสแน่นอนครับ เริ่ม ตั้งหม้อเลยนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสลงไป ตามด้วย ไก่บดลงไปนะครับ อีก สี่ร้อย กรัมครับ วันนี้ใช้เป็นอกไก่นะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป เพราะว่าเดี๋ยวความหวานเนี่ยของไก่เขาก็จะออกมา ลงรวมกับน้ำเปล่าคลุกคลิกคลุกคลิกนี่แหละครับ ลาบของเราวันนี้จะไม่แห้งนะครับ จะมี น้ำคลุกคลิกเล็กน้อยนะครับ เมื่อรวน เรียบร้อยแล้วก็ ปรุงรสชาติกันครับ ใส่พริกป่นตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำตาลทรายตัดลงไปอีกสักครึ่งช้อนชาครับ ข้าวคั่วอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวอีกสองช้อนโต๊ะครับ
อร่อย เปิดกระจกบ่อยๆจะได้หัดทำไว้ กลิ่นหอมลอยไปถึงหน้าปากซอย ใครทำอะไรกินก็ฝีมือเราไง ใครว่าเข้าครัว
เริ่มคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ
แล้วจะอยากลอง
ชิมรสชาติดูครับ เอาตามที่ต้องการเลยนะครับ ขาดเปรี้ยวเค็มหวานยังไงก็เพิ่มเติมกันได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอยลงไปครับ ผักชีฝรั่งนะครับ หากมีต้นหอมผักชีซอยลงไปอีกก็เพิ่มความหอมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ
ใครว่าเข้าครัวมันยุ่งยาก เปิดข้าวหมดหม้อแล้วจะอยาก ลองหัดปรุงหัดชิมหัดหั่นสักวันจะเก่งกินเองได้ทุกวัน
คลุกเคล้าทุกอย่างเบาๆอีกสักทีนึงครับ แล้วก็นำมาจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ จะกินกับข้าวสวยหรือกินกับข้าวเหนียวเนี่ยก็อร่อยมากๆเลยนะครับ แกล้มด้วยถั่วฝักยาว แล้วก็ ผักกะหล่ำนะครับ
ข้าวหมดหม้อ
เยี่ยมเลยครับ เมนูนี้นะครับ
เพราะว่าอร่อย
ลองทำตามกันดูนะครับ
บ่อยๆ
เห็นไหมล่ะครับว่าทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ
กลิ่นหอมลอยไปถึงหน้าปากซอย
ข้าวหมดหม้อตามเคยครับ